พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เราควรบูชา สะสมและบอกเล่า ด้วยหัวใจที่ศรัทธา สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ที่เคารพ วันนี้ออกนอกสถานที่มา ไม่ไกลแล้วก็ ไม่ใกล้นะครับ มาที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พาเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์มากราบสักการะ พระพุทธไสยาสน์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นพระที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านได้สร้างไว้ นะครับ ในตำนานกล่าวว่าในองค์พระมีการบรรจุ พระสมเด็จไว้ข้างในด้วยครับ ที่เรียกว่าสมเด็จ วัดสตือนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้นำพระสมเด็จวัดสตือให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่องนะครับ แต่พาเพื่อนๆพี่ๆมากราบ สักการะนะครับ พระพุทธไสยาสน์ ที่ท่านเจ้าพระคุณท่านได้สร้างไว้ เป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจให้กับชาวพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่เข้ามา ทำบุญเข้ามาสั่งสมบุญนะครับ เพื่อนๆพี่ๆวันนี้ ถือว่าได้มาชื่นชมองค์พระที่ยิ่งใหญ่ ได้มาปิดทองนะครับที่ฐานขององค์พระ เป็นการได้ทัศนานุตริยะ เป็นการเห็นอันประเสริฐ เป็นการเห็นอันเป็นมงคล ในช่วงปีใหม่ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรุทนะมีเรื่องเล่าด้วยครับ วันนี้ถือว่า โชคดีครับเพื่อนๆพี่ๆใครที่เข้ามาชมคลิปก็ขอให้โชคดีร่ำรวย คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาให้สดชื่นเบิกบาน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆวันนี้รุทนะมีเรื่องเล่า นำเพื่อนๆพี่ๆมาที่วัดสตือ อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนี่ ดูภาพบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาทำบุญในช่วงปีใหม่นะครับ เข้ามาทำบุญนะครับ ได้สักการะองค์พระ องค์พระพุทธไสยาสน์ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นสิริมงคล เป็นการเข้าสู่ศักราชใหม่ โดยการได้สร้างบุญสร้างกุศล นี่คือ ที่สุดของชาวพุทธครับ ได้ทำบุญไหว้พระ จากนี้ไปผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆส่องพระเป็นลำดับต่อไปครับ วันนี้ได้ส่องพระงาม ได้เจาะลึกแน่นอนครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆพี่ส่องพระที่มีความพิเศษมาก มีความโดดเด่นทางด้านพุทธศิลป์ ไม่มีรอยหัก รอยแตกใดๆไม่มีอุดซ่อมนะครับ เป็นพระที่มีความสมบูรณ์แบบ มีความงาม มีความพิเศษนะครับพาเพื่อนๆพี่ส่องไปพร้อมๆกัน ได้พิจารณาไปพร้อมๆกัน ได้ดูความเก่า ได้ดู พุทธลักษณะที่งดงาม ผมจะขีดให้เพื่อนๆพี่ด้วย ปากกาสีแดงนะครับ เป็นแบบฉบับ ของรุทธนามีเรื่องเล่านะครับวันนี้ นำพระที่มีความงาม มีความพิเศษ มีความ โดดเด่น ทางพุทธลักษณะ มาให้เพื่อนๆพี่ได้ส่องได้พิจารณา การศึกษาพระสมเด็จนะครับเราก็ศึกษาเรื่องพิมพ์ทรงก่อนอันดับแรก มาดูเรื่องพิมพ์ทรงมาดูลักษณะซึ่งพระทรงเจดีย์ นะครับพระวรคังทรงเจดีย์ผมไม่ค่อยได้นำมาให้เพื่อนๆพี่ได้ ส่องนะครับวันนี้ ผมได้ครอบครองนะครับองค์หนึ่ง จึงนำมาให้เพื่อนๆพี่ได้ดูนะครับเมื่อเราขีดเส้นนะครับทรงเจดีย์คือเป็นลักษณะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับที่เราขีดเหมือนกับยอดของเจดีย์นะครับ นี่นะครับคือลักษณะพระชิ้นฟัก ที่เพื่อนๆพี่เห็นอยู่ในขณะนี้คือพระ อีกองค์หนึ่งนะครับที่มีความงามความพิเศษ ความคมความชัดความลึก ลักษณะของพิมพ์ทรงของวัดระฆังนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนนะครับ ทุกพิมพ์นะครับก็จะมีความโดดเด่นคือเส้น ซุ้มต่างๆมีความ หนาล่ำ แล้วก็ชัดเจนครับ มีความลึก ครับมีความลึกมีความ มีมิติที่ชัดเจนครับเพื่อนๆพี่นี่ ผมขยายให้เพื่อนๆพี่ดูนะครับ ดูพระพักตร์ดูมวลสารดูพิมพ์ทรงเส้นบังคับกรอบพิมพ์ นะครับ ทุกอย่างคือความพิเศษที่ลงตัวนะ นี่เรียกว่าเส้น หวายเส้นหวายผ่าซีกหรือซุ้มเรือนแก้ว กรอบบังคับพิมพ์นะครับกรอบบังคับพิมพ์หรือบางคนเรียกว่ากรอบกระจกนะครับ ชัดเจนเป็นเส้น นะเป็นเส้นเป็น รูปแบบที่สมบูรณ์แบบมากครับ วันนี้ก็ถือว่าเราได้เห็นพระ นะครับทรงเจดีย์นะครับซึ่งพระทรงเจดีย์นะครับก็มี กันหลายพิมพ์นะครับ แต่องค์นี้ก็เป็นองค์หนึ่งที่ถือว่ามีความงามมีความพิเศษ นะครับสร้างความจดจำได้ง่ายครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่มวลสาร มวลสาร พระพักตร์พระพักตร์ มีตูม นะครับมีใบหูออก มีลำคอชัดเจนเพื่อนๆพี่ครับเนี่ย เนี่ยขยับลงมาทีละจุดทีละตำแหน่งให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆได้ดูความ พิเศษนะครับนะครับผมก็คิดให้ดูนะครับนี่คือในซอก ซอกแขนในลึก ลึกลงไปเลยนะครับลึกแบบม้วนลงไปเลยนะครับเพื่อนๆพี่ในในซอกนี้ มีมวลสารให้เห็นนะครับเป็นจุดๆประปรายนะครับไม่เยอะมากแต่ก็มีนะครับมวลสารที่เป็นผงวิเศษที่ถูกโรยลงไป ขณะพิมพ์องค์พระนะครับ เรื่องการส่องพระนะครับ นะครับ การศึกษามีหลาย หลายหลายแบบนะหลายสไตล์บางคนส่องเพื่อ นำพระมา เป็น ที่สักการะบูชานะครับบางคนก็ส่องเพื่อ นำไปปล่อยต่อ บางคน ก็ฟังเรื่องราวมาเยอะนะครับ ก็อยากจะทดสอบ วิชาความรู้ของตัวเองนะครับที่ได้ศึกษา บางท่านก็อาจจะดูจากหนังสือ บางท่านก็เรียนรู้ฟังจากช่องรุทธนะมีเรื่องเล่านะครับ นะครับบางท่านก็ เป็น ผู้ที่นิยมชมชอบนะครับอยากมีไว้สะสม การศึกษานะครับเป้าหมายของแต่ละคนอาจจะไม่ตรงกันนะครับ แต่เป้าหมายหลักๆของการศึกษาพระสมเด็จคือการ ได้บูชานะสิ่งที่คนบูชาคือบูชาคุณของพระพุทธเจ้าและลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คือเรามีรูปลักษณะของ พระพุทธรูปนะไว้ติดตัวไว้เป็นที่ยึดยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ หลักๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ และการศึกษาแต่ละคนนะครับแต่ละสไตล์แต่ละท่านอาจจะดูไม่เหมือนกัน เนื่องจาก เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากสายตานะครับ สายตาของแต่ละคนในการ ส่องนะครับหรือกล้องส่องพระก็มีผล มีมีหลายๆแบบหลายๆอย่างนะครับ และการจินตนาการนะครับอย่างอย่างเห็นไหมครับที่ผมจินตนาการตรงนี้การส่องแต่ละคนก็ความรู้สึกไม่เหมือนกัน อย่างพระฐานฐานขององค์พระนะครับลักษณะเหมือน เหมือนปากจระเข้ที่มองจากด้านข้างยาวๆนะเห็นไหมฮะเนี่ยฐานของพระพิมพ์ทรงเจดีย์ แล้วก็ฐานสุดท้ายนี่จะลึกลึกมากครับลึกเหมือนเหวนะครับ ลึกบึงเลยนะครับตรงฐานข้างล่างสุด คือผม พยายามถ่ายรูปให้เหมือนกับองค์จริงมากที่สุดนะครับแล้วก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ดู เพราะว่าบางที การขยายให้ดูจากแว่นก็ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าผม ถนัดในการที่นำมาให้ดูแบบนี้นะฮะ มาขยายให้ดูแบบนี้เนี่ย ผมขยายให้เพื่อนๆพี่ดูเนี่ยเป็นเป็นการศึกษา หาความรู้ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ฟันธงเลยว่ามันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ให้ดูถึงความเก่าให้ดูมวลสาร ที่มีบันทึกไว้ในตำราว่ามีมวลสารอะไรบ้างนะครับ หรือมีการเล่าต่อๆกันมาว่ามวลสารที่ท่านเจ้าพระคุณท่านสร้างนะ เรียกลบถมทำเป็นผงวิเศษมาห้าชนิดเนี่ยนำมาโปรยลงแล้วก็พิมพ์พระ ก็ทำให้มวลสารเนี่ย เป็นจุดเป็นจุดทำให้เราเห็น นะครับเป็นเสน่ห์ของพระสมเด็จที่ ชวนให้เราหลงไหล นะหลงเสน่ห์พระสมเด็จเนี่ยครับเพราะมวลสารต่างๆที่พูดถึงว่าเป็นกล้วยบ้างเป็นข้าวบ้าง เป็นเกสรดอกไม้บ้างเป็นปูนเปลือกหอย เป็นผงวิเศษ ต่างๆที่ท่านเจ้าพระคุณท่านนำมา สร้างนะครับแล้วก็นำมาบรรจุไว้ในองค์พระที่เรามองเห็นอยู่ในขณะนี้คือคือมวลสาร มีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเทานะครับหลุมการหลุดไปของมวลสารก็เป็น ใบการันตีอย่างหนึ่งว่าพระมีความเก่านะครับเพราะการศึกษาเนี่ยเราจะต้องศึกษาเรื่องความเก่าครับเพื่อนๆพี่ ประกอบกับเนื้อมวลสาร ที่ ครูบาอาจารย์ที่ในหนังสือได้กล่าวไว้แล้วก็พิมพ์ส่งที่ถูกต้องนะครับ บางทีก็ไม่ได้สรุปไปทั้งหมดว่าพระเนี่ยมันต้องแท้แบบนี้แบบนี้นะครับแต่ให้ให้ดูองค์ประกอบรวมๆนะรวมแล้ว เป็นความพอดีเป็นความงามเป็นความพิเศษของพุทธศิลป์นะครับ แล้วก็เทียบเคียงจากองค์ ที่ เคยมีการบันทึกไว้มีการกล่าวถึงไว้นะครับว่าพระพิมพ์ทรงนี้จะต้องเป็นแบบนี้เหมือนทรงเจดีย์นะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้เจาะลึกได้ส่องนะครับ ผมขยายให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ หรือเพื่อนๆพี่ครูบาอาจารย์ที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกก็ขอขอบคุณครับช่วยกด หัวใจกด Subscribe ให้กำลังใจกันนะครับ เนี่ยครับการปริข้างๆ ความพิเศษนะครับเนี่ยนะการปรินะรอยตัดต่างๆผ่านสภาพการแขวนการบูชามานะพระองค์นี้เป็นถือว่าเป็นพระที่ มีความสมบูรณ์แบบมากครับเพื่อนๆพี่นะครับ ถือว่าเป็นองค์หนึ่งนะครับที่ถ้าขึ้นคอแล้วเราก็ไม่อายใครนะครับ สามารถแขวนคออวดโชว์ หรือสามารถนำไปบูชาเพื่อคุ้มครองได้เลยครับเพื่อนๆพี่ นี่คือพระที่มีความงดงามพิเศษ อีกองค์หนึ่งนะครับที่รุทนะได้ครอบครองไว้นะครับเพื่อนๆพี่ วันนี้นำมาให้เพื่อนๆพี่ได้ส่อง เพื่อเรียนรู้เพื่อศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นองค์ดัง หรือ ปล่อยได้ราคาแพงนะครับ แต่เพียงแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆพี่ได้ศึกษาว่า ลักษณะขององค์พระที่มีอายุนับร้อยปีนะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับ มีความเก่าขนาดไหนนะครับ มีความพิเศษแบบไหนในทรงพิมพ์ นะครับ ก็เลยมาให้ดู เสือหน่อยนึงครับเนี่ย รุทธนะก็ได้เสือมาตัวหนึ่งนะครับ เอามาอวดนิดๆนะครับ เสือก็ ผมก็ดูนะครับ ถ้าใจผมก็ดูถึงยุคของหลวงพ่อปานนะครับ แต่วันนี้นะครับให้ดูสมเด็จผ่านมาแล้วก็เลยมาดูเสือมาหน่อยนึงนะครับ ซึ่งผมถ่ายไว้ในสตูดิโอให้เพื่อนๆพี่ได้พิจารณาครับความเก่า อีกชิ้นหนึ่งนะอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอยากให้เพื่อนๆพี่ได้ส่อง ได้พิจารณานะครับ อาจจะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างครับบางท่านอาจจะถูกใจนะครับ ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ รุทธนะมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นกำลังใจในการ สร้างคลิป ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมได้เดินต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม เข้ามาพิจารณาในช่องรุทธนะมีเรื่องเล่า ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝาก นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ฝากช่องรุทธนะ มีเรื่องเล่าให้ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องรุทธนะด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านให้ทุกท่านมีความสุข ทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน คิดหวังสิ่งใด เป็นที่ชอบประกอบด้วยกุศลก็ขอให้สำเร็จผลดังกมลที่มุ่งมาปรารถนาทุกประการ สิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนตยสมิงสัมปสาธนะเจตโส ขออนุภาพแห่งความศรัทธาในพระรัตนตรัยนี้ ทรงความสำเร็จทรงความสำเร็จส่งความสำเร็จไปถึงทุกท่าน จงทุกประการเทอญ สวัสดีครับ
สายส่งวัดระฆังบางคุณพรหม ขึ้นขอชื่นชมห้ามสวดด่าคนดีเจอเป็นซองเป็นซองทุกทีขอบอกอีกทีฉันมันเสียนสายส่อง สายส่อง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 